สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ มาต่อเนื้อหากันเลยในหน่วยที่สองเรื่องของอาหารนะคะ วันนี้ นะคะ เดี๋ยว ในเรื่องของร่างกายของเรานะคะ หน่วยที่สองเรื่องของร่างกายของเรา เรากำลังเรียนในเรื่องของอาหารนะคะ การรับประทานอาหารอย่างไรให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของเราเราควรที่จะเลือกรับประทานอาหารอย่างไรนะคะ มาทบทวนคาบที่แล้วนะคะ คาบที่แล้วนิดนึงที่คุณครูได้สอนไปนะคะ อาหารหลักห้าหมู่นะคะ อาหารหลักห้าหมู่ มีอะไรบ้าง นะคะ หมู่ที่หนึ่ง เนื้อสัตว์ เนื้อนมไข่ ถั่วชนิดต่างๆ เป็นสารอาหารกลุ่มของ โปรตีนนะคะ กลุ่มที่สอง หมู่ที่สองคือข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน เป็นอาหารแล้วก็อาหารประเภทแปรรูปมาจากแป้งนะคะ เป็นอาหารหมู่ที่สองก็คือหมู่ของคาร์โบไฮเดรตนะคะ กลุ่มที่สามหมู่ที่สามก็คือผักและผลไม้ต่างๆนะคะ วิตามินนะคะ ผักและผลไม้ต่างๆ หมู่ต่อไปก็คือ ผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ หมู่ที่สี่ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะ หมู่สุดท้ายก็คือไขมันและน้ำมันจากพืชแล้วก็จากสัตว์นะคะ เป็นหมู่ที่ห้า นั่นคือกลุ่มของไขมัน ทบทวนนิดนึง คราวที่แล้วอาหารหมู่ไหนที่ให้พลังงาน อาหารหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง และหมู่ที่ห้า เป็นอาหารกลุ่มที่ให้พลังงาน ส่วนหมู่ที่สาม หมู่ที่สี่เนี่ยเป็นวิตามินแล้วก็แร่ธาตุ หมู่นี้จะไม่ให้พลังงาน แต่ร่างกายขาดได้ไหมคะ ขาดไม่ได้นะคะ ร่างกายขาดไม่ได้ เราต้องกินผักและผลไม้ เอาไปทำอะไร ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ระบบของร่างกายเนี่ย ชะลอความเสื่อม ชะลอความ ชะลอความเสื่อมหรือชะลอประสิทธิภาพในการทำงานให้ยังคงอยู่ทำงานได้ดีนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราขาดไม่ได้ อาหารมีทั้งหมดห้าหมู่ แต่ถ้าแบ่งเป็นประเภทเนี่ยจะมีหกประเภท ประเภทที่หกคือน้ำนะคะ ซึ่งเป็น เป็น ประเภทหลักนะคะ แล้วก็มีมากที่สุดในร่างกาย อาหารหมู่หนึ่ง หมู่สอง และหมู่ห้าเนี่ยเป็นอาหารกลุ่มของประเภทที่ให้พลังงาน หมู่หนึ่งคาร์โบไฮเดรต ขอไปค่ะ หมู่หนึ่งโปรตีน หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรต หนึ่งกรัมให้พลังงาน สี่กิโลแคลอรี่นะคะ หมู่ที่ห้าเป็นไขมัน หนึ่งกรัมให้พลังงาน เก้ากิโลแคลอรี่ ทีนี้เราพอจะทราบแล้วไหมว่าเราต้องรับประทานหมู่ไหนจำนวนเท่าไหร่นะคะ หมู่สามหมู่สี่เนี่ยทานไปได้เลย กินแล้วเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะ ทานผักผลไม้เยอะๆ หมู่หนึ่งหมู่สองทานในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะร่างกายของในวัยของนักเรียนเนี่ยต้องการการเจริญเติบโต ต้องการพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ หมู่ที่ห้าเนี่ย ไม่ต้องทานได้ไหมไม่ได้แต่ต้องทานในปริมาณที่พอเหมาะต่อร่างกายคือทานในปริมาณที่น้อยเพราะหนึ่งกรัมให้พลังงานมากกว่าเพื่อนเลยนะคะนั่นคืออาหารหลักห้าหมู่ ทีนี้มาดูต่อ ขึ้นหัวข้อที่จะเรียนในวันนี้เรื่องของสัดส่วนอาหารและพลังงานที่ร่างกายต้องการนะคะฝั่งนี้คือพลังงานที่ร่างกายต้องการแนวตั้งนะคะแกนตั้ง นะคะพลังงานที่ร่างกายต้องการ แกนนอนนะคะก็คืออายุนั่นเองทีนี้ดูนะคะอายุ หนึ่งถึงสาม ปี หนึ่งถึงสาม ปีต้องการพลังงานเนี่ย หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่ สี่ถึงห้า ปีต้องการพลังงาน หนึ่งพันสามร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ หกถึงแปด ปีนะคะต้องการพลังงาน หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่นั่นคือกลุ่มของเด็กเล็ก เก้าถึงสิบสอง ปีนะคะตั้งแต่ป เก้าถึงสิบสองนี่ปไหนคะปสามถึงปหกนะคะต้องการพลังงาน หนึ่งวันเนี่ยต้องการพลังงาน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ สิบสามถึงสิบห้า มหนึ่งถึงมสามต้องการพลังงานต่อวัน สองพันหนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่แล้วก็ สิบหกถึงสิบแปดนะคะปปลายและมปลายและต้องการพลังงานนะคะ สองพันสามร้อย อ่า สองพันสามร้อย กิโลแคลอรี่นี่คือวัยรุ่นเพศชายนะคะวัยรุ่นเพศชายต้องการเท่านี้ถ้าเราเป็นผู้หญิงล่ะผู้หญิงปสามถึงปหกต้องการพลังงานต่อวัน หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่นักเรียนสังเกตดูนะคะ สังเกตดูนะคะพลังงานของผู้หญิงผู้ชายในช่วงวัยเดียวกันที่เป็นวัยรุ่นนะคะผู้หญิงต้องการพลังงานในปริมาณที่น้อยกว่าผู้ชาย เพราะกิจกรรมที่ นักเรียนผู้หญิงกับนักเรียนผู้ชายนะคะในแต่ละวันจะแตกต่างกันนะคะผู้ชายจะเล่นฟุตบอลเล่นกีฬากระโดดวิ่งนะคะร่างกายจะแอคทีฟนะคะจะเล่นกีฬาโลดโผนกว่าผู้หญิงฉะนั้นจะต้องใช้พลังงานมากกว่าผู้หญิงในทางกลับกันผู้หญิงจะนั่งคุยกันเล่นกีฬานะคะแต่ไม่ใช่กีฬาที่โลดโผนไม่ได้วิ่ง ไม่ได้วิ่งมากจนเกินไปเหมือนกับผู้ชายฉะนั้นผู้หญิงก็ต้องต้องใช้พลังงานที่น้อยกว่านะคะ พลังงานที่จำเป็นต่อร่างกายต่อวันก็จะน้อย นะคะ สิบเก้าถึงสามสิบ ปีนะคะ สิบเก้าถึงสามสิบ ปีต้องการพลังงานอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง อ่า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครึ่งหนึ่งนะคะ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้า สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ นะคะ สองพันหนึ่งร้อย นะคะ อ่า ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย เหมือนกัน เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะคะต้องการพลังงานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหม นะคะนี่เปรียบเทียบระหว่างเพศหญิงกับเพศชายนะคะเพศหญิงต้องการพลังงานเนี่ยต่อวันเนี่ยความจำเป็นที่พลังงานที่ใช้ในแต่ละวันเนี่ยจะน้อยกว่าเพศชายนะคะทุกช่วงวัยเลยเพราะอะไรเพราะกิจกรรมที่ผู้หญิงทำในแต่ละวันเนี่ยการออกกำลังของแรงกล้ามเนื้อต่างๆจะใช้พลังงานน้อยกว่าผู้ชายนะคะฉะนั้นต้องการพลังงานที่น้อยกว่านักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหม เมื่อ นะคะเมื่อเป็นวัยทำงานเนี่ย เริ่มเป็นวัยทำงานพลังงานที่ต้องการในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็จะลดน้อยลงเพราะอะไร เพราะกิจกรรมต่างๆจะเริ่ม ไม่ใช่กิจกรรมที่โลดโผนและขบวนการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเนี่ยจะเริ่มทำงานได้ไม่ดีเมื่อคนอยู่ที่อายุประมาณสามสิบปีขบวนการเผาผลาญพลังงานในร่างกายก็จะน้อยลงนะคะถ้าเราทานไปเยอะก็จะตกค้างในร่างกายเยอะนักเรียนสังเกตดูนะคะ ผู้ใหญ่ที่วัยสามสิบปีขึ้นไปเนี่ยทำไมตอนสาวๆตอนเป็นวัยรุ่นเขาไม่อ้วน เมื่ออายุสามสิบปีสามสิบอัพขึ้นไปเนี่ยเขาจะเริ่มอ้วนและสังเกตจากแม่ของเราจากพ่อของเราจากพี่ของเราทำไมเขาเริ่มอ้วนเพราะขบวนการต่างๆในร่างกายเนี่ยเริ่มที่จะทำงานได้น้อยลงขบวนการเผาผลาญทำงานน้อยลงกิจกรรมต่างๆที่จะโลดโผนเหมือนวัยรุ่นก็น้อยลงทำให้ขบวนการ เผาผลาญในร่างกายน้อยลงอาหารก็จะเหลือในร่างกายทำให้เกิดโรคอ้วนนั่นเองนะคะพลังงานเหลือในร่างกายมากก็จะทำให้เกิดโรคอ้วนฉะนั้นเมื่ออายุมากขึ้นเลยสามสิบพลังงาน การรับประทานอาหารนะคะสัดส่วนของพลังงานในร่างกายเนี่ยน้อยลงก็ต้องรับประทานอาหารในจำนวนที่น้อยลงนั่นเองนะคะ อ่ะมาต่อนะคะเมื่อเรารับประทาน พลังงานน้อยหรือมากจนเกินไปจะส่งผลอะไรนะคะพลังงานที่ได้รับน้อยกว่าพลังงานที่ต้องการ ถ้าเราได้รับพลังงานในร่างกายเนี่ยสมมุติเป็นวัยของเรานะคะอยู่ที่วัยรุ่นอ่าวัยนักเรียนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ ร่างกายต้องการ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่แต่นักเรียนทานเข้าไปไม่ถึงผลที่ตามมาก็คือ นะคะ ปริมาณพลังงานในร่างกายที่ได้รับเนี่ยก็จะน้อยความต้องการของร่างกายจะทำให้รู้สึกว่าอ่อนเพลียมึนงงไม่สดชื่นไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนั่นเอง ถ้าเรารับประทานอาหารเข้าไป น้อยได้พลังงานน้อยไม่เพียงพอต่อร่างกายในแต่ละวันเราก็จะรู้สึกอ่อนเพลียมึนงงไม่สดชื่นแล้วก็ไม่มีแรงนั่นเองนะคะในทางกลับกันถ้ารับประทานอาหารมากจนเกินไปนะคะผลที่ตามมาคือนะคะ พลังงานในร่างกายที่ต้องการเนี่ยต้องการแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่เรารับประทานเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่เข้าไปพลังงานมากเกินความต้องการนะคะร่างกายก็จะเก็บพลังงานตัวนี้ค่ะสะสมอยู่ในรูปของไขมันซึ่งเป็นสาเหตุของโรคอ้วนนั่นเอง นะคะ เรามาดูต่ออันนี้คือรูปของธงโภชนา ธงโภชนาการบอกอะไร นะคะ สามเหลี่ยมหัวกลับนะคะสามเหลี่ยมหัวกลับบอกอะไรธงโภชนาการตัวนี้บอกว่า อาหารหมู่ไหนต้องต้องทานในปริมาณที่น้อยแล้วอาหารหมู่ไหนต้องทานในปริมาณที่มากนั่นเองนะคะ สีเขียว ด้านบนธงโภชนาการที่อยู่ด้านบนเลยกว้างมากที่สุดเลยพื้นที่มากที่สุดคือกลุ่มของข้าวแล้วก็แป้งข้าวแป้งนะคะข้าวกับแป้งนะกลุ่มนี้ต้องการในปริมาณมากเพราะจะได้เป็นพลังงานเป็น energy ให้กับเราในการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันกลุ่มต่อไปนะคะ เขาบอกว่าอ่านอีกนิดหนึ่งควรรับประทานปริมาณมากที่สุดก็คือ แปดถึงสิบสอง ทัพพีต่อวันให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักนะคะ ต่อนะคะกลุ่มต่อไปต้องทานในปริมาณที่รองลงมาคือผักและผลไม้ แร่ธาตุแล้วก็วิตามินนั่นเองมีใยอาหารแล้วก็ให้สารอาหารประเภทของวิตามินแล้วก็แร่ธาตุควรรับประทานรองลงมาโดยรับประทานผัก สี่ถึงหก ทัพพีต่อวันหรือรับประทานผลไม้ สามถึงห้า สามถึง สามถึงห้า ส่วนต่อวันนะ ก็คือในกลุ่มนี้ต้องรับประทานรองลงมาจากข้าวจากแป้งนะคะหมู่สุดกลุ่มที่ต่อไป รับประทานรองลงมานะคะ หมู่ต่อไปรับประทานรองลงมาก็คือกลุ่มของ เนื้อสัตว์ถั่วไข่แล้วก็นมก็คือกลุ่มของโปรตีนนั่นเองนะคะนมมีวิตามินมีแร่ธาตุมีสารอาหารครบเกือบทุกหมู่เลยนักเรียนจะต้องทานนมอย่างน้อยวันละหนึ่งแก้วเหมือนที่โรงเรียนจะให้นักเรียนดื่มนมวันละ หนึ่งกล่องก่อนที่จะขึ้นเรียนนักเรียนบางคนก็จะไม่ชอบดื่มนะคะเพราะว่านมจืดนักเรียนบอกว่านมจืดกินแล้วกินไม่ได้ค่ะทานไม่ได้ดื่มไม่ได้แต่นักเรียนขานักเรียนรู้ไหมนมมีประโยชน์มากมายเลยนะคะต้องทานอย่างน้อยวันละหนึ่งกล่องหรือวันละหนึ่งแก้วนะคะ กลุ่มของโปรตีนเนี่ย โปรตีนแล้วก็แร่ธาตุควรรับประทานให้พอเหมาะนะคะโดยเลือกรับประทานเนื้อสัตว์ หกถึงสิบสอง ช้อนโต๊ะต่อวันส่วนนมดื่มได้วันละ หนึ่งถึงสอง แก้วเมื่อกี้ครูพูดบอกว่าวันอย่างน้อยวันละหนึ่งแก้วใครบอกว่าใครจะดื่มวันละสองแก้วได้ไหมได้นะคะ กลุ่มต่อไปนะคะธงโภชนาการอยู่ล่างสุดเลยสามเหลี่ยมเล็กมากที่สุดเลยต้องทานในปริมาณที่น้อยมากที่สุดไม่ทานไม่ได้แต่ต้องทานในปริมาณที่น้อยคือกลุ่มของน้ำมันน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะน้ำมันน้ำตาลแล้วก็เกลือให้อาหารประเภทไขมันแล้วก็เกลือแร่ควรรับประทานในปริมาณที่น้อยเท่าที่ร่างกายต้องการหรือเท่ากับร่างกายจำเป็นนะคะ ธงสุดท้ายธงเป็นฐานเลยก็คือน้ำนอกจากสารอาหารห้าหมู่ที่พูดมาแล้วนะคะน้ำก็เป็นสารอาหารหนึ่งที่ร่างกายขาดไม่ได้โดยน้ำจะช่วยในช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้เป็นปกติฉะนั้นต้องดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วนะคะ ทีนี้มาเปรียบเทียบเมื่อกี้ครูพูดบอกว่าเอ่อต้องทานผักผลไม้ หกถึงแปด ทัพพีทานโปรตีน สี่ถึงห้า ทัพพีแบบนี้ทัพพีเปรียบเทียบกับอะไรนะคะสัดส่วนนะคะ ข้าวสุกกลุ่มข้าวแป้งนะคะเทียบสัดส่วนอ่ะเดี๋ยวมาเทียบสัดส่วนอาหารก่อนกลุ่มของข้าวแป้งข้าวสุกหนึ่งทัพพีมีค่าเท่ากับบะหมี่หนึ่งก้อนนะคะ ถ้าเราไม่ทานข้าววันนี้เราไปทานบะหมี่นะคะก็บะหมี่หนึ่งก้อนมีค่าเท่ากับข้าวสุกหนึ่งทัพพีขนมจีนหนึ่งจับมีค่าเท่ากับข้าวสุกหนึ่งทัพพีหรือบะหมี่หนึ่งก้อนนะคะ ขนมปังหนึ่งแผ่นก็เท่ากับข้าวหนึ่งทัพพีนะคะกลุ่มของผักล่ะ ผักคะน้าสุกหนึ่งทัพพีมีปริมาณ สารอาหารเท่ากับผักบุ้งจีนสุกหนึ่งทัพพี เท่ากับฟักทองสุกหนึ่งทัพพีแล้วก็เท่ากับแตงกวาดิบสองผลนะคะ กลุ่มของผลไม้หนึ่งส่วนเงาะสี่ผล มีค่าเท่ากับกล้วยน้ำว้าหนึ่งผล นะคะเท่ากับองุ่นหกถึงแปดผลไม่ใช่หกถึงแปดช่อนะคะนักเรียนหกถึงแปดผลเท่านั้นนะคะ มะละกอสุกหกถึงแปดชิ้นนะคะ กลุ่มของเนื้อสัตว์ นะคะ หมูสุกเนื้อหมูสุกหนึ่งช้อนโต๊ะมีพลังงานเท่ากับปลาทูหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไข่ไก่หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองฟองก็คือครึ่งฟองนั่นเองนะคะแล้วก็เท่ากับเต้าหู้แข็งเศษหนึ่งส่วนสี่ชิ้นเศษหนึ่งส่วนสี่หมายความว่าไงเอาเต้าหู้ชิ้นเนี่ยมาแบ่งเป็นสี่ส่วนนั่นเองเต้าหู้แข็งเนี่ยมาแบ่งเป็นสี่ส่วนแล้วก็กินแค่หนึ่งชิ้นพลังงานก็จะเท่ากับเนื้อหมูสุกหนึ่งช้อนโต๊ะนั่นเองนะคะ กลุ่มของนมนมสดหนึ่งแก้วนะคะเท่ากับโยเกิร์ตหนึ่งถ้วย นะคะมีพลังงานเท่ากับนมพร่องมันเนยหนึ่งแก้ว นะคะทีนี้มาดูตารางเปรียบเทียบสัดส่วนอาหารเราจะพบว่าการตวงนะปริมาณอาหารเนี่ยจะใช้หน่วยการตวงแบบไทยนะคะภายในครัวเรือนของเราเนี่ยเราจะใช้หน่วยการตวงแบบไทยซึ่งมีตัวอย่างดังนี้ ทัพพีนะคะทัพพีคืออะไรช้อนตักข้าวนั่นเอง ใช้ตวงปริมาณอาหารกลุ่มของข้าวกลุ่มของเช่น ข้าวหนึ่งทัพพี หรือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงก็มีปริมาณเท่ากับหกสิบกรัม ข้าวสุกหนึ่งทัพพีหรือเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวงมีประมาณเท่ากับ อ่ะขออภัยค่ะผักสุกหนึ่งทัพพีก็มีปริมาณเท่ากับสี่สิบกรัม นะคะขนมปังหนึ่งแผ่นก็เท่ากับสามสิบกรัม นะคะประมาณสามสิบกรัมช้อนโต๊ะล่ะช้อนโต๊ะคืออะไรช้อนโต๊ะหรือช้อนกินข้าวนั่นเองเป็นช้อนคันเล็กที่เป็นช้อนใช้สำหรับการทานข้าวอะค่ะใช้ตวงปริมาณอาหารหรือเนื้อสัตว์กลุ่มของเนื้อสัตว์เช่นหมูสุกหนึ่งช้อนโต๊ะก็ถ้าเทียบเป็นหน่วยเป็นกรัมก็ประมาณสิบห้ากรัมนะคะไข่ไก่ครึ่งฟองนะคะก็ประมาณยี่สิบห้ากรัมนะคะ การตวงปริมาณอาหารกลุ่มผลไม้ผลไม้หนึ่งผลเช่นกล้วยน้ำว้าหนึ่งผลก็มีค่าเท่ากับมีปริมาณอาหารเท่ากับเงาะสี่ผลสำหรับอาหารที่หั่นเป็นชิ้นๆเช่นมะละกอ มะละกอสุกสับปะรดหรือแตงโม สี่ถึงหก ชิ้นเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ น้ำหนึ่งแก้วในกลุ่มของนมนะคะนมหนึ่งแก้วก็ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรหรือสองร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรหรือ ซีซี นั่นเองนะคะโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ทีนี้การรับประทานอาหารในแต่ละมื้อควรคำนึงปริมาณและคุณค่าสารอาหารที่ได้รับให้เหมาะสมกับเพศวัยและสภาพแวดล้อมของแต่ละบุคคลเช่น วัยเด็ก วัยเด็กเป็นวัยที่ต้องการโปรตีนสูงกว่าปกติเพราะเป็นวัยที่ร่างกายยังต้องการเจริญเติบโตนะคะวัยผู้ใหญ่ต้องการโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันสูงกว่าวัยสูงอายุนะคะเพราะเป็นวัยที่ต้องการใช้พลังงานในการทำงานนั่นเองนะคะถ้าวัยผู้สูงอายุล่ะต้องการคาร์โบไฮเดรตและไขมันน้อยลงแต่ต้องการโปรตีนวิตามินแร่ธาตุเพื่อใช้ในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ชะลอความเสื่อมของร่างกายนั่นเองนะคะคนท้องล่ะสตรีมีครรภ์ต้องการสารอาหารทุกประเภทในปริมาณที่สูงกว่าวัยอื่นๆเลยทุกๆวัยเลยเพราะว่าอาหารจะถูกนำไปใช้ในการเลี้ยงทารกในครรภ์แล้วก็ใช้ในการผลิตน้ำนมนั่นเองนะคะทีนี้ปริมาณอาหารสำหรับคนในวัยต่างๆที่ควรรับประทานในหนึ่งวันนะคะ ชนิดของอาหารไข่นมข้าวสุกเนื้อสัตว์นะคะไขมันผักแล้วก็ผลไม้ก่อนวัยเรียน นะคะก่อนวัยเรียนไข่ไก่หนึ่งฟองนม นมกี่แก้วคะ นมสี่ สองถึงสี่แก้วนะคะ ข้าวสุก ครึ่งทัพพีถึงสาม ถึงสามถ้วยตวงนะคะสามถึงสี่ช้อนโต๊ะนะคะสองช้อน สี่ถึงแปดช้อนโต๊ะนะคะมื้อละสาม สามส่วนสี่ก็คือแบ่งผลไม้เป็นสี่ส่วนนะคะแล้วก็นำมาทานแค่สองส่วนนั่นเอง วัยเรียน วัยเรียนวัยหนุ่มสาว วัยหนุ่มสาว นะคะ วัยผู้ใหญ่ นี่คือปริมาณอาหารในแต่ละช่วงวัยต่างๆนะคะวัยเด็กก็ต้องการ อาหารเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตพอวัยเรียนก็ต้องการยังร่างกายยังคงเจริญเติบโตอยู่ก็ต้องการปริมาณอาหารในปริมาณที่มากนะคะวัยหนุ่มสาวยังต้องการปริมาณอาหารนะคะเพื่อการทำงานส่วนวัยผู้ใหญ่ที่โตไปแล้วปริมาณของสารอาหารก็จะน้อยลงมาสักหน่อยนะคะ วัตถุเจือปนอาหาร ในอาหารเวลาเราไปซื้อขนมไปซื้อ อาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วไม่ใช่มีแต่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุอย่างเดียวนะคะยังมีสารเจือปนในอาหารอีกสารเจือปนในอาหารคืออะไรคือสารเคมีที่ช่วยเสริมหรือช่วยเพิ่มสมบัติบางอย่างให้กับอาหารเช่นใส่ผงชูรสเพื่อให้อาหารมีความ อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเราไปดูในฉลากนะคะในฉลากของ ค่ะในฉลากโภชนาการของอาหารที่เราซื้อมาจะเห็นว่าจะมีสารให้แทนความหวานนะคะวัตถุความหวานแทนน้ำตาลนะคะมีอะไรอีกมีสารควบคุมความเป็นกรดนะคะมีสารแต่งกลิ่นสังเคราะห์นะคะ มีวัตถุปรุงแต่งรสอาหารสารควบคุมความเป็นกรดนะคะสารให้ความข้นเหนียว สารแต่งกลิ่นเลียนแบบธรรมชาติสีสังเคราะห์พวกนี้เยอะแยะมากมายเลย หลักโภชนาการเก้าประการ หนึ่ง กินอาหารให้ครบห้าหมู่แต่ละหมู่ให้หลากหลายแล้วก็หมั่นดูแลตัวเองหมั่นดูแลน้ำหนักของตัวเองนะคะ สอง กินข้าวเป็นหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งบางมื้อนะคะ สาม กินผักให้มากและกินผลไม้เป็นประจำ นะคะ สี่ กินปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมันไข่และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำนะคะ ดื่มนมให้เหมาะสมกับวัยของนักเรียน นะคะ แล้วก็กินอาหารที่มีไขมันแต่กินกินอาหารที่มีไขมันแต่พอสมควรไม่กินมากจนเกินไปเพราะมันจะเป็นบ่อเกิดของโรคอ้วนหรือไขมันอุดตันนั่นเองนะคะ เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีรสหวานจัดหรือเค็มจัดนะคะ กินอาหารที่สะอาดปราศจากสิ่งปนเปื้อน นะคะต้องกินอาหารทานอาหารที่สะอาดเพื่อโภชนาการที่ดีต่อร่างกายนะคะ แล้วก็เก้างดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ค่ะนี่คือธงโภชนาการ ดังนั้นเขาบอกว่าต้องเลือกรับประทานอาหารให้ได้สารอาหารครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมกับเพศและก็วัยของตัวเอง เพราะอาหารจะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตเพราะอาหารจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและมีสุขภาพที่ดีเพราะอาหารจะช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันนั่นเองนะคะมาถึงงานจบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องของสัดส่วนและก็พลังงานที่ร่างกายต้องการ มาถึงงานที่เราต้องทำให้เรียนทำแบบฝึกหัดนะคะหน้านี้ ลงใน สมุดนะคะอาหารหมายถึงอะไรนะคะอาหารที่อยู่สารอาหารที่อยู่ในอาหารแบ่งออกเป็นหกประเภทได้แก่อะไรบ้าง แล้วก็สารสารอาหารแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือสารอาหารที่ให้พลังงานกับสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานมีอะไรบ้างนะคะนั่นคืองานของวันนี้ของเรานะคะ รูปแบบนักเรียนอาจจะทำเหมือนในในแบบฟอร์มที่คุณครูให้ไป หรือบางคนบอกว่าหนูเขียนไม่พอค่ะ ถ้าว่าตีตารางเป็นซ้ายเป็นขวานักเรียนก็จะทำมาเป็นข้อเป็นข้อก็ได้ แต่ถ้าใครสามารถที่จะทำได้เหมือนในภาพก็ทำได้เลยนะคะ หรือนักเรียนบอกว่าโอ้หนูไม่ทำแนวตั้งหนูจะทำแนวนอนได้ไหมได้ให้อ่านออกอย่างเดียวค่ะ แนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้แต่ให้อ่านออกรู้เรื่องเข้าใจนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็มีเนื้อหาที่จะสอนนักเรียนแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ